ที่ประเทศอังกฤษ เมื่อเร็วๆนี้เขาก็มี รายงานผลการศึกษาวิจัยที่น่าสนใจมาก เขา ทำกับ ผู้คนประมาณ สี่แสน ห้าหมื่น คน ใช้เวลาติดตาม ต่อเนื่องเป็นเวลา สิบสาม ปี คนที่เขาติดตามนี่ก็ อายุเฉลี่ยก็ ห้าสิบเจ็ด ปีนะ สิ่งที่เขาสนใจคือว่า อยากจะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างสุขภาพ กับการติดต่อสัมพันธ์ นะกับผู้คน หรือที่เรียกว่าความสัมพันธ์ทางสังคม แล้วก็พบ ข้อสรุป ก็ได้ข้อสรุปที่น่าสนใจมาก ก็บอกว่าคนที่ อยู่คนเดียว หรือรู้สึกอ้างว้าง หรือว่าไม่มีคนมาเยี่ยมเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือญาติเนี่ย มีโอกาสที่จะตายเร็วกว่า คนทั่วไป นะหรือคนกลุ่มอื่น เขาก็ ถอดมาเป็นตัวเลขเลยนะ เช่นคนที่ อยู่ลำพังเนี่ย ไม่มีใครอยู่ด้วยเนี่ยเช่นลูกหลานหรือ สามีภรรยาอาจจะเป็นเพราะแยกทางจากกันหรือเพราะว่าล้มหายตายจากกัน มีโอกาสที่จะ เป็นโรคหัวใจ แล้วก็ตายเพราะโรคหัวใจเนี่ย มากกว่าคนทั่วไปเนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็สูงนะ ส่วนคนที่ไม่มีใครมาเยี่ยมเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือญาติเนี่ยแม้จะมี คนอยู่ด้วยในบ้านนะแต่ไม่มีใครมาเยี่ยมนะจากที่อื่นเนี่ย มีโอกาสที่จะตายเพราะโรคหัวใจเนี่ยมากกว่าคนทั่วไปเนี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้เป็น ตัวเลขที่สูงมากเลยนะ ซึ่งมันชี้เห็นเลยนะว่า ไอ้การ ติดต่อสัมพันธ์กับผู้คนเนี่ยหรือความสัมพันธ์ทางสังคมเนี่ย มีผลต่อสุขภาพมาก และยิ่งถ้าเกิดมีใครเนี่ยนะ ที่นอกจาก อยู่คนเดียวแล้วเนี่ย แถมไม่มีคนมาเยี่ยมอีกนะ สองปัจจัยบวกกันเนี่ย มีโอกาสที่จะตายมากกว่าคน กลุ่มอื่นเนี่ย หรือคนทั่วไปเนี่ย เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งมีโอกาสที่จะป่วยด้วยโรค โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองหรือเรียกว่าสโตรกเนี่ยนะ มากกว่าคนทั่วไปด้วย เขา แยกแยะกันได้ชัดเจนขนาดนี้นะ คือว่าถ้าเกิด อยู่คนเดียว แต่ยังมีเพื่อนมาหาเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะตาย นะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะโรคหัวใจนะ ตายหมายว่ามีโอกาสมากกว่าคนอื่น มากคนกลุ่มอื่นใน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยู่คนเดียวด้วย แล้วก็ไม่มีคนมาเยี่ยมเลยเนี่ย ก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นนะที่จะตาย ก่อน คนกลุ่มอื่นเนี่ย เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งส่วนใหญ่ก็เพราะโรคหัวใจนี่แหละ หรือเพราะโรค หลอดเลือดสมองที่เรียกว่าสโตรกเนี่ยที่ทำให้อัมพฤกษ์อัมพาตหรือเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ย ว่ามันเชื่อเลยนะว่าความสัมพันธ์เนี่ย ทางสังคมเนี่ยหรือการมี คนแวดล้อมรู้จักเนี่ยนะ มีผลต่อสุขภาพมากสุขภาพไม่ใช่เป็นเรื่องของร่างกายอย่างเดียว แต่เรื่องของจิตใจเลยแล้วจิตใจก็สัมพันธ์กับว่าเรามี เพื่อนมีมิตรมีสหายมี ครอบครัวแวดล้อมอยู่ด้วยหรือเปล่านะ แต่เขาก็บอกนะเขาศึกษานะว่า ถ้าหากว่า มีคนมาเยี่ยมนะ ถ้ามีคนมาเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเนี่ยอย่างน้อยเดือนละครั้งเนี่ยมันช่วยลดการตาย เพราะโรคหัวใจ ได้ไม่น้อยนะ แค่มีคนมาเยี่ยมเดือนละครั้งเนี่ย จะเป็นเพื่อนจะเป็นญาติก็ตาม คนที่ได้รับการเยี่ยมเนี่ยจะอยู่คนเดียวหรือแม้แต่อยู่กับ ครอบครัว เช่นสามีภรรยา หรืออยู่กับลูกนี่ก็มีความหมายนะ เขาก็สงสัยว่าทำไมเนี่ยนะการที่มีเพื่อนมาเยี่ยมมีครอบครัวมีญาติมาเยี่ยมเนี่ย มันช่วยลด การตายก่อนวัยอันควรได้ เขาก็คิดว่าคงเป็นเพราะว่าเนี่ยคนที่อยู่คนเดียวหรือไม่มีใครมาเยี่ยมเนี่ยเขาเหงา พวกนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเข้าหา บุหรี่หรือว่าเหล้า กินเหล้ามากสูบบุหรี่มากก็ทำให้เป็นโรคหัวใจ นะ มีโอกาสตายเพราะโรคหัวใจมากขึ้น จากนี้ถ้ามีคนมาเยี่ยมนะ เขาก็ช่วยทักช่วยท้วงช่วยเตือน นะว่ากินเหล้ามากไปแล้วสูบบุหรี่มากไปแล้ว หรือบางทีเห็นว่าร่างกายย่ำแย่ก็ พาไปหาหมอ ก็ทำให้ มีโอกาสที่จะ รอดตายหรือว่า ได้รับการเยียวยารักษา ก็มองในแง่นี้นะว่าการที่มีคนมาเยี่ยมเนี่ยมันช่วยทำให้ คนแก่เนี่ยที่อยู่คนเดียว เขามี พฤติกรรมที่เสี่ยงน้อยลงนะ แต่จริงถึงแม้จะไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้านะ แค่ความเหงาอย่างเดียวนี่มันก็บั่นทอนจิตใจนะ ก็ทำให้ ย่ำแย่ได้หรือตรอมใจตายได้ แต่แน่นอนนะคนส่วนใหญ่พอเหงาพอทุกข์แล้วเนี่ยมันก็ต้องไปหาทางดับทุกข์ด้วยวิธีง่ายๆคือกินเหล้าสูบบุหรี่ นะ ซึ่งก็ทำให้ร่างกายย่ำแย่ลง พระเจ้านี่เคยสอนนะธรรมะข้อหนึ่งนะชื่อว่าอายุวัฒนธรรม คือธรรมะที่ทำให้อายุยืนเนี่ย มีห้าข้อ ข้อนึงคือการมีกัลยาณมิตรนะ การมีกัลยาณมิตรเนี่ยหรือมีเพื่อนเนี่ยมันช่วยทำให้อายุยืนนะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ช่วยตักช่วยเตือนช่วยทักท้วง เวลาผิดศีลผิดธรรมเวลา ไป เข้าหาเหล้าเข้าหายาเสพติด หรือทักท้วงให้ ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น จนกระทั่งคนเขา คับแค้นมาแก้แค้น แต่แค่เพื่อนนี่มาพูดมาคุยมาเยี่ยมมาเยียนนี่มันก็ช่วยทำให้ จิตใจเบิกบานนะ ก็ทำให้มีอายุยืนได้ อันนี้พระเจ้าตรัสไว้นานแล้วนะว่า เพื่อนเนี่ยกัลยาณมิตรเนี่ย ช่วยทำให้อายุยืน ในงานวิจัยนี้ก็ชี้ให้เห็นเลยนะนะว่าเพียงแค่มีเพื่อนมาเยี่ยม เดือนละครั้ง มีญาติมาเยี่ยมเดือนละครั้งเนี่ย สำหรับคนแก่นะไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือว่า อยู่กับ ครอบครัวก็ตามนี่ มันช่วยเขาได้เยอะเลย ช่วยทำให้ สุขภาพดีขึ้นหรือย่ำแย่น้อยลง ช่วยทำให้ ตายช้าลงหรือไม่ตายเร็วกว่า คนทั่วไปเนี่ย อันนี้ก็เป็นปัญหานะซึ่ง อาจจะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น อยู่แล้วนะในอังกฤษนะแต่ว่าประเทศ อย่างบ้านเรานี่มันก็มีแนวโน้มไปสู่จุดนั้นนะถึงแม้เราจะยังไม่เหงาแบบเขา นะครอบครัวก็ยังมี ลูกมีหลานแต่ว่าเดี๋ยวนี้ลูกหลานค่อยๆลดน้อยถอยลง ไม่ใช่น้อยอย่างเดียวนะไปอยู่ที่อื่นด้วย แนวโน้มก็จะเป็นอย่างนี้ชนบทก็เป็นอย่างนี้มากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้อง ต่อไปสังคมคนแก่ก็จะมีคนเหงามากขึ้น เห็นการที่ไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปเยือนกันนะ มันนี่มีส่วนช่วย ให้คนที่เราไปเยี่ยมนี่เขามีสุขภาพดีขึ้นได้ อันนี้เป็นเรื่องที่คนมักจะไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่ อ่าแล้วก็เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ